โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเว็บ ไอ ดี เทพนะครับ ก็มีคนบอกว่าให้ผมลองสุ่มในมือถือนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเปิดเว็บใหม่เติมเงินและสุ่มได้เพชรคูณสองนะครับผมก็จะมาสุ่มนะครับจะมีของรางวัลมากมายนะครับจะมีพวกท่าปักธงแล้วก็มีพวกสุ่ม iPhone แล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็ สุ่ม YouTube แล้วก็สุ่มอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับวันนี้ผมก็จะมาลองเชิญนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครนะครับไปโอเคครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับ นี่ครับวิธีการสมัครนะให้เราใส่เชื่อมต่อกับเฟซนะครับถ้าเราเชื่อมต่อกับเฟซไม่ได้เราก็สมัครนะครับแล้วก็อ่านแล้วเราก็ใส่ตามนะครับใส่ให้ถูกนะครับ นี่นะครับมันก็จะเขียนบอกอยู่นะครับแล้วก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับพอเราใส่เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้าเว็บนะครับอันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมนะครับกดเข้าไปตรงกลางเลยครับเราจะเติมแบบซองอั่งเปานะครับนี่ครับแล้วก็ดูวิธีการใช้งานนะครับตรงสีฟ้าๆกดเข้าไปครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูวิธีการเติมครับนี่มันก็จะบอกอยู่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ดู ดูให้เข้าใจนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ กดปิดไปนะครับ พอเราปิดแล้วกดปิดนี่นะครับแล้วก็ใส่ลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์มาแล้วก็ใส่นะครับผมจะสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาห้าถึงสามสิบเครดิตนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราไม่รีบ ได้ห้าถึงสามสิบเครดิตแล้วทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ ผมจะลองเพิ่มโอกาสเป็นคูณสิบดูนะเพิ่มโอกาสเป็นคูณสิบนะครับมันจะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้ท่าปักธงเฮ้ย ผมสุ่มไปไม่กี่เพชรเองนะสุ่มไปไม่ใช่สิสุ่มไปไม่กี่เครดิตเองนะครับได้ท่าปักธงละนี่นะครับสุ่มได้ไอดีคนรวยนะครับเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับมันก็จะเขียนบอกอยู่นะครับว่าเราได้ท่านี่เราก็ติดต่อเพจไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ผมจะทำการทักเพจไปโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสทับคนไม่ใช่สิรหัสคนรวยแล้วนะครับก็ผมจะเข้ารหัส Free Fire ให้ดูนะครับแล้วก็ทักไปนะครับว่าเราได้ พร้อมกับหลักฐานนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะครับไปโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ไอดีคนรวยมาแล้วนะครับนี่นะครับแหกตาดูเลยนะครับใครที่บอกว่าผมสุ่มเซิร์ฟนอกนะครับดูนี่ดูกิจกรรมดูท่าปักธงเป้งนี่นะครับ ถ้าสกาเอาไอคีครับนี่เห็นไหมใครที่บอกว่าผมสุ่มเซิร์ฟนอกดูกิจกรรมด้วยนะครับดูนะครับ ดูเพจผมดิได้แปดพันนะครับมี คือแบบสุ่มหมดไปไม่กี่เครดิตนะครับคือได้มาอย่างคุ้มอ่ะทุกคนก็ดูดิแถมสุ่ม แถมไอ้ลูกสองควงนี่เพิ่งมานะครับ โอเคนะครับใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู คลิปกันเลยนะครับโอเคครับไป
โอเคนะครับวันนี้ผมก็มีรหัส Free Fire มาแจกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเลยนะครับ ใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับ กดไลค์ผมให้ถึงสองร้อยไลค์นะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่ ถ้าคนที่กดติดตามแล้วก็ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้ดูเลยนะครับ เข้าแบบสดๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจาก เอ่อ ขี้เกียจนะครับ ช่วงนี้แบบเออยังไง แบบ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเรียนออนไลน์ด้วยไงทุกคน ผมก็ ตอนนี้ก็ติดเรียนอยู่นะครับ เมื่อวานก็ เพิ่งไปโรงเรียนมานะครับ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานไม่ได้เรียนออนไลน์นะ แต่ อันนี้ก็เป็นวันเสาร์แหละ มันไม่ได้เรียนออนไลน์หรอกนะครับ แต่ว่า มันเป็นงานเก่าที่ครูสั่งไว้ไง ผมก็เลยต้องทำ โอเคครับ เราจะไม่พูดเยอะ เราจะไปดู พวกท่าทางกันก่อนเลยนะครับ ท่าทางก็ประมาณนี้เลยนะครับ รหัสนี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครได้นะครับ ผมก็เลยเอามาทำแจกอีกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ของก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เป็นรหัสสายฟรีอันหนึ่งครับทุกคน แต่ก็มีของแรอยู่นะครับ ไอ้หน้ากากเล็กนาล็อกอะไรเมื่อกี้แรอยู่นะครับ เพราะว่าหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ หน้ากากเล็กนาล็อกตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันบ้างครับ ผมจะมารีวิวพวกชุดคลิปหน้านะครับ อ่า คลิปนี้เอาเป็นพวกรีวิวพวกปืนก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันรีวิวไม่หมดนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีสกานะครับ สกาลายเสือนี่นะครับ แล้วก็มีกอซ่านะครับ กอซ่านี่จะเป็นลั่นสองนะครับ ที่แจกฟรีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่แจกฟรี อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องฟรีเหมือนกันนะครับ ที่สุ่ม สิบ กล่องออกเลยนะครับ อันนี้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ที่สุ่มได้นะครับ จากตู้นะครับ อันนี้ก็สุ่มได้จากตู้เหมือนกันนะครับ ตู้สุ่มปืนครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก skin อันนี้ skin อะไรวะ จรชนหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ จี เอ็ม แจกเมื่อตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนที่สุ่มได้เมื่อไม่นานนี้นะครับ ก็สุ่มไปหมดไปไม่กี่ใบเองนะครับ ได้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู เอส เค เอส จะมีอยู่สอง skin นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอฟ บี ดี นะครับ จะมีอยู่ skin เดียวนะครับ เป็น skin อัตราหนึ่ง magazine หนึ่งนะครับ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็ประมาณนี้ เอ็ม สองสี่เก้า ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็น skin ขั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ นี้ที่ผมสุ่มได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปไปดูได้นะครับ คลิปที่ผมสุ่ม เอ็ม หกสิบ นะครับ ก็เป็นบัตรฟรีนะครับ ที่ผมสุ่มทั้งสองอันเลยนะครับ ที่อยู่ในคลิปผมเอ่อผมสุ่มได้แค่ไอ้สีแดงใช่ไหมครับ แต่ไอ้สีเขียวเนี่ยคือผมแบบสุ่มเอาเลยนะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปด้วย แต่ผมก็แลก ผมเสียดายมากเลยนะครับ ถ้าผมเก็บพิมพ์สองอันนะครับ แล้วไปแลกอีก skin อันหนึ่งนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ลั่นสองนะครับ ตัวนั้นคือดีมากเลยนะครับ แต่ผมดันมาแลกสองอันนี้ก่อนนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกปืน เอส เอ็ม จี บ้างนะครับ นี่นะครับ เป็น ยู เอ็ม พี ลั่นสองนะครับ มีอยู่สี่ skin นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ ก็มีอยู่สี่นะครับ วี เอส นี้สุ่มกล่องเดียวเองนะครับ ได้เลย แบบกล่องเดียวเองอะแบบตั้งใจจะไปสุ่มซองควงเอามาใช้แบบเช่าๆอะแต่มันได้ปืน วี เอส มาถาวรก็ถือว่าคุ้มครับ เอ็ม พี สี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นแจกฟรีนะครับ อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ผมสุ่มไปเจ็ดเพชรนะครับ อันนี้ซื้อกล่องฟรีมาแล้วก็เอามาสุ่มนะครับ ได้ถาวรเลยนะครับ ดูดิ สุ่ม อันนี้ก็จะเป็นอ่า พี เก้าสิบ นะครับ เอามาจากตู้อีโวนะครับ อันนี้บัตรฟรีเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นบัตรฟรีนะครับ เพราะว่าแบบสุ่มครั้งเดียวมันออกอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นทอมสันนะครับ เอามาจากขั้นนะครับ skin นี้ อันนี้ซองยาวนะครับ แจกฟรีหมดเลยนะครับ สามกระบอกแจกฟรีหมดเลย อันนี้ก็สุ่มได้นะครับ skin เอ ดับเบิลยู นี่ก็ไม่แจกนะครับ อันนี้ผมสุ่มได้หมดเลยนะครับ จะเป็นแบบปืนแบบแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอ ดับเบิลยู พวก skin ปืน snipe ก็จะมีแค่ เอ ดับเบิลยู นะครับ ก็ปืนอันนี้อะไรพวกปืนพกอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอ็ม ห้าร้อย ก็มีอยู่สอง skin อันนี้นะครับปืนยิงยาก็มีนะครับ กระทะก็จะมีอยู่หก skin นะครับ แล้วก็มีดหัวตัดนะครับ มีหกเหมือนกันนะครับ มีด ไม้เบสบอลก็มีอยู่เจ็ด skin นะครับคาตานะก็มีอยู่สาม skin นะครับ ก็ skin ถือได้มีอยู่สอง skin นะครับ ไอตัวนี้ก็หมดสีเขียวนี่หมดไปเอ่อประมาณพันกว่าเพชรนะครับ กว่าจะหมุนหาเจอนะครับ หมดไปประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะครับ แล้วก็เจอคาตานะผมก็เลยจัดเลยครับ อันนี้ก็หมดไปหกร้อยเอ้าไม่ใช่เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าเพชรนะครับคาตานะนี้นะครับ ที่มันเอ่อการันตีนะถ้าจำไม่ผิด ไอหมัดนี้ผมก็หมดไปเอ่อหมัดน้ำแข็งใช่ไหมครับ ตอนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูได้นะครับ คลิปที่ผมไปสุ่มหมัดหิมะครับ หมดไปพันสองร้อยก็พันสองร้อยยี่สิบสองเพชรนะครับ คือแบบหมดน้อยอยู่นะครับ ผมไปดูช่องคนอื่นมาครับ หมดเยอะมากเลย ระเบิดก็มีอยู่สิบแปด skin นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เอ่อไอบอลก็มีอยู่ห้าลูกนะครับห้า skin นะครับ ผมจะใช้ที่ skin ที่ จี เอ็ม แจกฟรีนะครับ นี่ skin ก็ประมาณนี้เลย อันนี้พวกปืนอ่าอันนี้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็มีอยู่หนึ่ง skin นะครับ แล้วก็ปืนอะไรเนี่ย เอ็ม จี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ่อ จะมีอยู่หนึ่ง skin นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่อยากได้รหัสนะครับ กดไลค์ดูคลิปไม่จบ แล้วก็รอประกาศผลนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ